ของขวัญมงคลที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า มอบเพื่อทุกก้าวความเป็นมงคลของชีวิตครับ รวมของขวัญมงคล สิบ รุ่นมอบได้ทั้งเกษียณอายุและรับตำแหน่งใหม่ มีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันครับ อันดับหนึ่งครับ ชุดพระพุทธชินราช ภาพอัดแผ่นทองพิมพ์นูนขนาด สิบคูณสิบสอง นิ้ว ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่สองครับ รูปหล่อเรซินนูนต่ำหลวงปู่ทวดขนาด สิบคูณสิบสอง นิ้ว ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่สามนะครับ รูปหล่อเรซินนูนต่ำองค์พระพุทธชินราชเป็นกรอบซ้อนครับ ขนาด สิบสามคูณสิบห้า นิ้ว ราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่สี่ครับ รูปหล่อเรซินนูนต่ำองค์พระพิฆเนศกรอบไม้เรียบ ขนาด สิบเอ็ดคูณสิบสาม นิ้ว ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่ห้า รูปหล่อเรซินนูนต่ำรวมพระเกจิในกรอบไม้เรียบครับ มีสามองค์ก็คือหลวงปู่ทวด หลวงปู่โต และหลวงปู่เงิน ขนาด สิบสี่คูณสิบเก้า นิ้ว ราคาเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่หก รูปหล่อเรซินนูนต่ำองค์พญาครุฑมีสามองค์ครับ ประดับบนพื้นกำมะหยี่ดำในกรอบไม้เรียบ รุ่นนี้ขนาด สิบสี่คูณสิบเก้า นิ้ว ราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่เจ็ดครับ ชิ้นงานยอดนิยมที่สุดของร้านมงคลวิจิตรศิลป์ รูปหล่อเรซินนูนต่ำ เสด็จพ่อรอห้าและพญาครุฑ และรูปหล่อเรซินนูนต่ำ ในหลวงรัชกาลที่เก้าและพญาครุฑในกรอบไม้ซ้อนสองชั้น ประดับบนพื้นกำมะหยี่แดงครับ รุ่นนี้ขนาด สิบห้าคูณยี่สิบ นิ้ว ราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ คุ้มสุดๆสำหรับรุ่นนี้ครับ อันดับที่แปด ภาพพิมพ์ทองพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ใส่ไม้ฝ้ายขาวและลายไทยทองครับ ขนาด สิบเก้าคูณยี่สิบจุดห้า นิ้ว ราคา สองพันเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่เก้าครับ รูปเรซินนูนต่ำเสด็จพ่อรอห้าและพญาครุฑประดับบนพื้นกำมะหยี่แดง ใส่ด้วยไม้ฝ้ายขาวและลายไทยโอ๊กครับ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบห้า นิ้ว ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ อันดับที่สิบครับ รูปหล่อลอยองค์พ่อหลวงรอเก้าพร้อมตู้กระจกในฐานเสริมพิเศษครับ ขนาดกว้าง เจ็ด นิ้ว ยาว แปด นิ้ว สูง สิบห้า นิ้ว ราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ และสำหรับท่านใดหรือหน่วยงานใดนะครับ ที่กำลังมองหาของขวัญเกษียณอายุ หรือของขวัญมอบให้กับการรับตำแหน่งใหม่ปีนี้ แนะนำที่ร้านมงคลวิจิตรศิลป์เลยครับ สามารถสั่งซื้อ inbox หรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการผูกโบเพียง ห้าสิบ บาท แถมการ์ดอวยพรหรือว่าทำป้ายหน่วยงานก็ทำให้ฟรีนะครับ ราคานี้เป็นราคาที่รวม แวต แล้วสามารถออกใบกำกับภาษีได้ครับ ลูกค้าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งด่วนได้รับสินค้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้นนะครับ และลูกค้าที่อยู่ภายในกรุงเทพและปริมณฑลสามารถจัดส่งแบบ Messenger ส่งถึงลูกค้าภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ของขวัญมงคลสุดพรีเมียมที่ถูกใจคนให้และได้ใจคนรับต้องร้านมงคลวิจิตรศิลป์เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ